สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรามาชมบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ ที่โกดังพี่ญาคนรุม ดูครับคนโอ้โหเต็มเลยครับ วันนี้คนเยอะมากวันอาทิตย์ อันนี้คือเข้าแถวจาก แคชเชียร์นะครับ ที่คิดเงินมายัน ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยยาวเหยียดมากเลยครับเนี่ย เราไปดู โอ้โห นะครับ มีกี่ช่องก็ไม่พอ เอ่อคิดเงินเลยนะครับ วันนี้ ยาวมาก ดูครับแต่ละคนแต่ละคนนะครับ แถวยาวเหยียดมากครับ คนแน่นอย่างเยอะเลย พี่ญาจะมีเอ่อ ช่องคิดเงินนะครับ เนี่ย จะมีช่องที่แบบเอ่อ มีช่องด่วน นะครับ แล้วก็ช่องธรรมดา ลูกค้าเยอะมากวันนี้พี่ญาต้อง ลงมืออีกแล้วนะครับ ช่วยคิดเงินอีกแล้ว คนก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซี อี โอ ของเราก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับ ซี อี โอ ของเราต้องมาคิดตังค์เองเลยนะครับเนี่ย นี่นะคนกำลังไล่นั้นเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นส่วน ขายน้ำลำไยนะครับ ค้าก็เต็มเลย ยืนเข้าแถวกันเลยนะครับนี่ แม่ค้าก็กำลังเร่ง อันนี้ก็จะเป็นกาแฟกาแฟนะครับกาแฟ กาแฟสดของพี่ญาคนรุมนะครับ พอเราออกมาข้างนอกก็ร่มรื่นเยอะนะครับร่มรื่นเยอะ แม่ค้าข้างนอกตรงนี้ก็มีนะครับนี่ วันนี้คนเยอะมากครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ่อ ที่ตลาดสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับโอ้คน อันนี้เป็นส่วนของ
พี่ยาเราก็ต้องเดินเดิน
อันนี้เป็นส่วนของ <coughs> เป็นส่วนของตลาดนะครับเนี่ย คนเยอะมากครับกำลังลุมกันเลย อันนี้ดำดงมาอีกแล้วนะครับดำดง เกี๊ยวจัมโบ้ คนเต็ม นี่นี่ร้านนี้คนลุมเยอะ เมื่อวานก็ ขายได้เยอะมากครับ ร้านทอดมันกุ้งโดนัทนะครับ ร้านพ่อมึง
แบรนด์เรานะครับก็
ทอดไม่ทันลูกค้านะครับลูกค้ายืนรอแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อเกี๊ยวของน้องเอลนะครับนี่ คนรุมเยอะมาก นี่ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะครับนี่
มาด้วยกันนะคะ มาด้วยกัน
คนเยอะมากครับวันนี้วันอาทิตย์โอ้ลูกค้าแบบ เต็มตลาดเลยนะครับ
มึงไหนอะไหนกีบอยู่ไหนวะ กินฟรีนะคะ
อร่อยนะคะ มียี่ห้ามีสี่ห้านะพี่บางนุ่มๆเลย
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแล้วคนยาเนี่ยเขาจะเดิน
สเต็กหมู อินดี้ โอเคนะครับเอ่อ ตะเวนแดก Channel ก็ เอ่อขอขอบคุณ เอ่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เอ่อติดตาม ช่องตะเวนแดกมาตลอดนะครับ วันนี้เอ่อ การพาดูโกดังพี่ญาคนรุมในวันอาทิตย์ ที่สามสิบเอ็ดมีนาปีหกเจ็ด ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ